สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 29 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 นะคะ ก็ 50 51 53 56 57 58 59 80 81 83 85 86 89 582 684 680 แล้วก็ 698 นะคะ หรือจะ 589 ก็ได้เด้อ จับคู่ก็ 58 59 56 68 69 65 เนาะ ต่อไป VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 36 37 39 60 61 62 64 67 69 360 569 697 647 364 นะคะ จับคู่ก็ 36 37 34 73 74 76 64 63 67 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ จับคู่ซื้อเอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ